หลาย ๆ ครั้งพอเราเริ่มทำอะไรไปพอเราเจอปัญหาเราก็จะแบบถอยหลังแล้วแบบเอายังไงดีวะหรืออยู่ที่เดิมหรือว่าปัญหามันไม่ได้รับการถูกแก้ไขอะล่าสุดอะค่ะกิ๊กไปฟังพอดแคสต์ช่องหนึ่งมาแล้วก็ไปได้ Key Takeaway อันนึงที่รู้สึกว่าน่าสนใจมาก ๆ เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วอันนี้มีงานวิจัยนะคะจาก Harvard คือเขาศึกษาผู้นำที่ประสบความสำเร็จมาก ๆอะแทบทุกคนจะมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นก็คือ AQ ไม่ใช่ IQ นะทุกคน แล้วก็ไม่ใช่ EQ IQ คือแบบความฉลาดทางสติปัญญาใช่ไหม EQ คือความฉลาดทางอารมณ์ แต่มันไม่ใช่ทั้งสองอย่าง มันคือ AQ AQ มันคือความสามารถที่จะแบบรับมือในการแก้ไขปัญหาหรือหลังจากที่เราเจอปัญหาค่ะทุกคน ซึ่งผู้นำแทบทุกคนน่ะจะมี AQ ถ้าใครที่อยากฝึกเรื่องของการทำธุรกิจ อยากฝึกเรื่องของ leader อยากฝึกเรื่องของการเป็นผู้นำอ่ะเราต้องไปฝึกพัฒนาเรื่องของ AQ หรือว่าการฟื้นตัวเวลาที่แบบเผชิญกับปัญหา ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะคะทุกคน หลายๆครั้งพอเราเจอปัญหาเราก็จะแบบถอยหลังแล้วแบบเอายังไงดีวะ แต่ผู้นำทุกคนที่ประสบความสำเร็จเขามีอันนี้หมดเลยกิ๊กอยากให้ทุกคนฝึกมากๆ เขาบอกว่ามันไม่ใช่charisma มันไม่ใช่ความมีเสน่ห์ มันไม่ใช่อะไรเลย แต่มันคือ AQ ลองเอาอันนี้ไปปรับใช้ดูนะคะ